ไส้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ง่ายๆนิดเดียวค่ะ หน้าท้องก็จะเรียบแบนอย่างนี้นะคะไขมันไม่มี
อ๋อ
นี่ขนาดแอมมี่กินนะคะ นี่กินชานี่ค่ะวันหนึ่งสองแก้วนะคะ ชาเขียวอีกสองแก้ว หน้าท้องก็ไม่มี เพราะว่าเคล็ดลับ
เพราะว่าเคล็ดลับคือบีบกระหล่ำปีใช่ไหมคะ
คือบีน้ำกะหล่ำปีบีบไส้กะหล่ำปีไส้สปริงโรลค่ะปอเปี๊ยะแห้งๆก็จะกดอย่างนี้นะคะ
โอ้ ค่ะ
พอใส่ถุงปุ๊บเราก็หิ้วมาปุ๊บเราก็ใส่แล้วเราก็ บีบอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย
ใช้เวลานานไหมคะ
โอ้ แล้วแต่ถ้าห้าสิบพาวก็
สว่างยังสว่าง
ครึ่งชั่วโมงกว่าค่ะเกือบชั่วโมงค่ะกว่าจะบีบเสร็จเหงื่อตกเลยค่ะเนี่ยค่ะเคล็ดลับของการออกกำลังกายก่อนประกวดนะคะ ง่ายนิดเดียวหั่นกะหล่ำปีใช้แขนนะคะ แล้วก็จะให้ช่วยไหล่สวยนะคะ
ยังไงเหรอคะบอกวิธีนิดนึงค่ะ
โอ้ง่ายอีกค่ะง่ายมากค่ะห่อสปริงโรลตั้งแต่เที่ยงวันนะคะจนเที่ยงคืน นั่งห่ออย่างนี้นะคะ เอาไส้ห่อแล้วก็นั่งห่ออย่างนี้ค่ะ บ่านี่สวยเลยค่ะ ยกสวยเลยค่ะห่ออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ง่ายๆค่ะ ไม่ยากเลย เตรียมตัวค่ะก่อนจะเป็นเทวีศรีสยามแอมมี่เตรียมตัวดีมาก
หนูอยู่หนูอยู่กับพี่แอมไม่ได้หนูขำตายทั้งวันอะ
ง่ายๆค่ะ เห็นไหมเคล็ดลับง่ายๆ บอกสาวงามเลยนะคะ ไม่ต้องไปกินยงกินยาดูแลอุ้ยต้องไปซื้อนู่นซื้อนี่มาลดไขมัน เทคนิคของแอมเลยค่ะ หั่นกะหล่ำปี อาทิตย์หนึ่งนะคะ ยี่สิบห้ากิโล หั่นเสร็จช็อป
พาวพาวพาว
ยี่สิบห้ากิโลไง ก็ห้าสิบพาว ก็หั่นหั่นหั่นอย่างนี้นะคะแขนก็จะอยู่อย่างนี้เห็นไหมคะ ข้างนี้ก็จับข้างนี้ก็หั่นเห็นไหมคะ
แล้ว
แขนก็จะเรียว
แล้วมี plan ไหมคะว่าหลังจากที่รับตำแหน่งแล้วเนี่ยจะทำยังไงจะทำอะไรบ้างทำประโยชน์อะไรให้กับ ประเทศบ้างคะเนี่ย
เชิญชวนมาหันกะหล่ำปี
หลัง
รัฐบาล
หลังจากเสร็จแล้ว แอมมี่ก็จะกลับมาแคนาดานะคะ แอมมี่ก็จะกิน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 เพราะไม่ต้องประกวดแล้วค่ะ ก็จะกินอย่างเดียวเลยค่ะห้าเดือนครึ่งไม่ต้องประกวด เห็นไหมคะ แอมมี่ได้หุ่นแบบนี้ เพราะกะหล่ำปีทำสปริงโรลขายตลาดนะคะ เห็นไหมคะ ไขมันไม่มีเลย
เนี่ยต้องเติมจอยแบบ
ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ เทคนิคของแอมมี่หุ่นสวยเป๊ะเลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ สาวงามทุกคน ไม่ต้องไปซื้อยาลดหุ่น ไม่ต้องไปเอ็กซ์ไซส์ หั่นกะหล่ำปีครั้งละ ยี่สิบห้ากิโล แล้วก็บีบน้ำไส้สปริงโรลลดหน้าท้องนะคะ หั่นกะหล่ำปีลดต้นแขน อยากให้บ่าสวยก็นั่งห่อสปริงโรลค่ะ โอเคนะคะ
หนูน้ำตาไหลเลยอะ
แอมมี่ปลื้มมากเลยค่ะ วันนี้มาให้ความรู้กับสาวไทยทุกคนที่จะเข้าประกวดนะคะ เตรียมตัวนะคะ
มาเหลียวถ้วยอะไรใส่ขนมอ่ะ
สาวไทยทุกคนเลยนะคะ